กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย พร้อมด้วยรถยนต์บรรทุกน้ำอเนกประสงค์จำนวนหนึ่งคัน ร่วมกับประชาชนและพระสงฆ์ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบพระอุโบสถ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนสถาน ให้สามารถใช้ประกอบพิธีทางศาสนาสืบต่อไป ณ วัดแซอ ตำบลแซอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมเนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทำการกำจัดวัชพืช ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ พรวนดิน และรดน้ำต้นไม้ เพื่อสร้างความร่มรื่น ความสวยงามภายในหน่วย และยังช่วยดูดซับฝุ่นละอองขนาดเล็ก ณ แปลงปลูกต้นราชพฤกษ์ ตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานภายในศูนย์เรียนรู้ โครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารูปแบบที่สาม ปรับภูมิทัศน์เพิ่มความสวยงามในศูนย์การเรียนรู้ เพื่อเป็นสถานที่ในการให้ความรู้ในการส่งเสริมอาชีพต่างๆ และยังเป็นที่พักผ่อนตามธรรมชาติที่อยู่ในพื้นที่เขตเมือง ณ ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ